ต่ายชุติมาโพสต์รูปตอนท้องลูกสาวชาวเน็ตเห็นคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยสุดสตรองสำหรับต่ายชุติมาทีปนาถอดีตภรรยาของทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้วโดยมีทายาทด้วยกันหนึ่ง คนคือเด็กหญิงพิพิมลิ้มเจริญรัตน์หรือน้องพิพิม โดยก็ทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาว และงานนี้ก็ทำเอาหลายคนจับตามองว่าทางด้านต่ายชุติมา ทิมพิธาและลูกสาวน้องพิพิมได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพของทิมพิธาและน้องพิพิมไปเล่นสกีอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วหลังจากนั้นไม่นานทางด้านต่ายชุติมาได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกันจนชาวด้อมนั้นคิดไปไกลว่าไปกันเป็นครอบครัวหรือไม่ แต่ในเวลาต่อมาทางด้านต่ายชุติมาเฉลยเองโดนจับตาไปญี่ปุ่นกับทิมพิธาน้องพิพิม โดยได้ออกมาโพสต์คลิปในอินสตาแกรมที่มีทั้งทางด้านทิมพิธาและน้องพิพิม พร้อมกับได้ระบุข้อความให้ชาวด้อมนั้นหายสงสัยไปเลยค่ะว่าชอบที่แอดเบบี้พิปิมทำท่าเลียนแบบน้องหมา แม่ไปอีกเมืองนาจาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคว่ำเรือจ้าขอบคุณคลิปลูกสาวจากโค้ชแอดสวีทเชเฟเมียค่ะ ล่าสุดทางด้านต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์รูปย้อนวันวานตอนท้องลูกสาวน้องพิพิม พร้อมได้ระบุแคปชั่นว่ายังคงวันเด็ก In my tummy ไม่จบ ตอนนั้นท้องพิพิมแล้วอยากรู้ว่าคนสมัยก่อนเวลาท้องเขาแต่งตัวกันยังไง ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอีกสักคนเถอะแม่และยังมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาขยี้ว่า ระบุด้วยนะว่าอีกสักคนกับเดิมเถอะแม่งี้เนื้อกับคนเดิม